สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนเย็นๆของวันพฤหัสที่เจ็ดนะครับเดือนมีนาคมครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่สี่แยกวิทยุครับแถวๆเพลินจิตครับนี่ฮะอันนี้คือถนนวิทยุนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูถนนที่ เขียวขจีแล้วก็เป็นถนนสีเขียวที่ผมคิดว่ามีแห่งเดียวที่ สวยงามแล้วก็น่าเดินที่สุดนะครับคือถนนวิทยุตรงนี้ครับทุกคนจะให้มาดูนะครับว่า ทำไมในกรุงเทพมหานครหลายๆที่นะครับไม่มีพื้นที่ถนนสีเขียวแบบนี้แล้วทำไมถนนสีเขียวที่วิทยุนี้ครับเขาสามารถทำได้ครับ เคยถามตัวเองหลายครั้งแล้วครับว่า คือกรุงเทพมหานครครับเรามีถนนมากมายแต่ทำไมมันมีแค่ถนนเส้นนี้เส้นเดียวที่สามารถมีต้นไม้ใหญ่ได้ครับคือโดยเฉพาะต้นจามจุรีนี่ครับมันสามารถที่จะให้ร่มเงาแล้วก็ให้ความร่มเย็นแก่คนที่เดินผ่านไปผ่านมาได้ดีได้เยอะเลยครับแล้วทำไมกรุงเทพมหานครไม่เอาความคิดแบบนี้ครับไปปลูกแล้วก็ให้ ถนนทุกอย่างทุกสายครับมีสีเขียวแบบนี้ครับก็เลยวันนี้จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศโดยรวมนะครับของถนนวิทยุนะครับซึ่งเส้นตรงนี้นะครับทุกคนก็จะยาวตรงไปจนสุด แถวแถวสวนลุมพินีแล้วก็ไปจบที่สี่แยกพระรามสี่ตรง โครงการวันแบงคอกนะครับให้ดูฮะทุกคนเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ ปัญหาที่เห็นก็คือการยังไม่นำสายไฟลงดินเห็นไหมทุกคนมันก็ยังดูยุ่งเหยิงแล้วก็ดูไม่เป็นระเบียบอยู่ครับแต่ว่าถ้าถามว่าสีเขียวครับต้นไม้นี่ครับที่นี่ครับถนนวิทยุตรงนี้ครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นถนนหลักถนนเดียวครับน่าจะเป็นถนนตัวอย่างแบบอย่างที่ดีนะครับให้กับกทมมาศึกษาแล้วก็มาดูว่า ถนนกรุงเทพมหานครทั่วไปเนี่ยครับก็สามารถจะมีพื้นที่สีเขียวแบบนี้ได้เช่นกันฮะ นะครับเห็นไหมครับทุกคนเวลาเลิกงานนี่ครับมันก็คนก็สามารถเดินได้เรื่อยๆเพราะมันไม่มี ความร้อนหรือว่าแสงแดดที่มันส่องลงมาถึงพื้นดินได้ครับผมคิดว่าต้นจามจุรีเหล่านี้นะครับคือถ้ามันใหญ่โตมากขึ้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับข้างล่างเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับถนนหรือว่าทางเดินมันก็ไม่มีเขาเรียกอะไรครับคือรากของต้นไม้ใหญ่มันก็ไม่สามารถทำให้ทางเดินตรงนี้มันเสียหายหรือผุพังได้ครับ ผมจะให้ดูว่าทำไมครับทำไมมันสวยงามอย่างนี้นี่ครับเราเห็นถนนแบบนี้ครับที่ประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างสิงคโปร์ครับเป็นถนนแห่งสีเขียวครับ Green Road แต่ว่านี่ครับ บ้านเราก็มีนะครับแต่ว่ามีแค่จุดเดียวแล้วก็ระยะสั้นๆประมาณหนึ่งกิโลครับ แต่มันสวยงามมากทุกคนให้ดูนี่ครับ ส่วนนี้นะท่านผู้ชมก็จะมีโรงแรมหรูๆครับมี Grand Center Point มีโรงแรมอ่าแมนดารินครับแมนดารินอ่ามาริออตครับแล้วก็นี่ครับฝั่งที่ผมอยู่ตรงนี้ก็จะมีโรงแรมพลาซ่าอาชินีครับซึ่งก็เป็นโรงแรมหรูระดับห้าดาวเลยครับเห็นไหมฮะเขาก็ไม่ได้ทำลายต้นไม้นะทุกคนไหมครับทางโรงแรมตรงนี้ก็นี่ครับ ก็ยังรักษาต้นไม้ใหญ่เอาไว้ครับไม่ตัดนี่ครับสองข้างทางตรงฝ้าผมตรงนี้นะครับตรงข้ามผมก็จะเป็นบ้านพักของท่านทูตนะครับของประเทศอเมริกาครับทุกคนนี่ครับสหรัฐอเมริกาครับดูดิครับเห็นไหมฮะ เนี่ยต้นไม้จามจุรีพวกนี้มันเป็นต้นไม้ที่สวยงามแล้วก็ให้ร่มเงาที่ดีมากเลยครับ ผมคิดว่ากรุงเทพทั่วไปก็ทำได้นะครับ อย่า อย่าให้มีแค่ตรงนี้เลยครับ อยากให้ เราใส่ใจแล้วก็เห็นเรื่องเอ่อสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะพื้นที่สีเขียวนี่ครับ มันมีทั่วไปครับ เห็นไหมฮะ สวยงามจริงๆเลย ทางเดินก็ไม่ได้สกปรกแล้วก็น่าเดินนะทุกคนนี่เห็นไหมฮะ มีสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโปแลนด์อยู่ด้วยครับตรงนี้ครับ แล้วก็มีสถานทูตของเนเธอร์แลนด์อยู่ติดๆกับสถานทูตอเมริกาด้วยครับทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูเรื่อยๆนะครับ แต่จะให้ดูก่อนครับว่านี่ครับ ในช่วงบ่ายๆวันนี้ครับทุกคนเห็นไหมฮะ พื้นที่สีเขียว หายากมากครับในกรุงเทพมหานครนะครับ อยากให้มีถนนแบบนี้ทั่วไปเลยครับ แต่ก็เป็นที่น่าเสียใจครับที่ เราจะมีถนนต้นไม้ใหญ่แบบนี้แค่ถนนเส้นเดียวนะครับ คือถนนวิทยุครับ ให้ดูครับโดยเฉพาะในส่วนของนี้ครับเป็นบ้านพักของท่านทูตนะครับ ประจำประเทศสหรัฐอเมริกาเห็นไหมทุกคนข้างในนี่คือมีต้นไม้ใหญ่เยอะมากนะครับ ผมคิดว่า สาเหตุหนึ่งที่ถนนวิทยุตรงนี้ยังเหลือต้นไม้ใหญ่อยู่นะครับ ก็คือทางกรุงเทพมหานครบ้านเราครับ ก็คงจะเกรงใจหรือว่าทางสถานทูตนะครับเขาขอไว้ครับทำให้นี่ครับเป็นเรื่องโชคดีที่ว่าถนนตรงนี้ก็ยังมีต้นไม้หลงเหลืออยู่เยอะเลยครับโดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้ครับทุกคนนี่ฮะ สวยไหมครับทุกคนนี่ครับ สายไฟตรงนี้ก็ กรุงเทพมหานครกำลังทำดำเนินการนะครับ เอาสายไฟเหล่านี้ลงดินนะครับ คิดว่าในอนาคตไม่นานครับตรงนี้ครับถนนเส้นนี้ก็จะยิ่งสวยงามขึ้นอีกครับ หลังจากที่เอาสายไฟลงดินนะครับ แต่ว่าตอนนี้ให้ดูกันครับ ดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ครับนี่ครับ สายไฟดูค่อนข้างจะอย่าวุ่นวายแล้วก็ดูไม่เป็นระเบียบเลยฮะ ครับต้นไม้ที่อยู่เกาะกลางถนนตรงนี้ครับ มันรู้สึกว่ามันจะโดน พวก เขาเรียกว่าปลวกครับกัดกินทำให้มันเสียหาย แต่ว่านี่ครับทุกคนเขาดูแลดีมากครับทุกคนนะครับเขาดูแลแล้วก็ป้องกันไม่ให้ต้นไม้นี่ครับมันมันตายไปนะครับ ก็นี่ครับเห็นไหมฮะเขาใส่ใจทุกทุกอย่างที่นี่จริงๆเลย เพราะว่าผมคิดว่านะครับกว่าจะต้นไม้จะโตได้นะครับ ต้องใช้เวลานานมากนี่ครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ มันก็จะมีปลวกมีรังมดแดงมาทำรังนี่ครับนี่ฮะผมคิดว่าตรงนี้นะครับก็น่าจะทำการซ่อมแซมหรือว่าเอาอะไรมาอุดนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้อ่าพวกปลวกเนี่ยครับมากัดกินมากกว่านี้ครับ เหมือนต้นที่ อ่าขวามือครับทุกคนนะเห็นไหมครับเขาก็ทำการรักษามันครับ ให้มันอ่าเติบโตได้ต่อไปครับ ทุกคน โอ้อันที่เห็นตรงข้ามผมนะครับ เห็นไหมครับ โหต้นจามจุรีแต่ละต้นนี่ทุกคนเห็นไหมครับ มันแผ่ความเขียวไปทั่วบริเวณครับ อันนี้คือเป็นบ้านพักนะครับ ของสถานเอกอัครราชทูตนะครับ สหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยบ้านเราครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาทุกคนไปดูเรื่อยๆนะครับว่าเนี่ยครับอยากคืออันนี้คือแอดมินความคิดเห็นแอดมินนะครับอยากให้กรุงเทพมหานครมีพื้นที่สีเขียวมีถนนที่มีสีเขียวแบบนี้ตลอดสายทั้ง ทั่วกรุงเทพแล้วครับแต่ก็คงจะเป็นเรื่องยากครับนี่ฮะแต่ถ้าเราเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ทุกคนมันก็ไม่สายครับนี่ฮะ แต่ปัญหาสำคัญคือ สายไฟที่มันยุ่งเหยิงแบบนี้ครับทุกคนมันมันทำลายความสวยงามไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าใจกลางกรุงเทพมหานครตรงนี้แท้ครับ มีต้นไม้ที่ให้ความ ร่มเย็นและต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็นะครับท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ก็จะมีตึกสวยๆนะครับของอาคารสำนักงานและก็สถานทูตต่างๆประจำอยู่แถวๆนี้เยอะแยะมากมายทุกคนเห็นไหมฮะ เนี่ยครับผมคิดว่าความ ทันสมัยครับตึกรามใหม่ๆแบบนี้มันก็สามารถอยู่ในเมืองได้เช่นกันครับอาศัยอยู่ด้วยกันได้นะครับเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ขึ้นมานะครับ มันสวยงามแล้วก็มันก็โอเคครับเป็นเมืองที่น่าอยู่ครับเห็นไหมฮะ คืออยากให้นะครับอยากให้กรุงเทพมหานครครับตระหนักนะครับทุกคนตระหนักถึง การมีพื้นที่สีเขียวการมีต้นไม้ใหญ่แบบนี้ตลอดสองทางเดินนี่ครับมันจะทำให้กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลยครับแล้วก็นี่ครับ พยายามนำสายไฟเหล่านี้ลงดินให้เร็วที่สุดครับทุกคนให้ดูดีครับเห็นไหมครับ เห็นไหม เนี่ยครับเราปล่อยปัญหามันมาช้านานทำให้นี่ครับเวลาเราจะทำการจัดการมันทำให้มันต้องใช้จ่ายงบประมาณที่ค่อนข้างจะสูง จากเมื่อก่อนเยอะเลยครับนี่ครับเห็นไหมฮะ จะให้ดูนะครับ อันนี้คือถนนวิทยุนะครับนี่ครับแล้วก็ตรงหน้าผมตรงนี้ก็คือสถานทูตของเนเธอร์แลนด์ครับทุกคนนี่ฮะ ก็มีพื้นที่สีเขียวต้นไม้ใหญ่เช่นกันครับเหมือนที่สถานทูตอเมริกาแล้วครับทุกคนแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นโรงแรมหรูห้าดาวครับเป็นโรงแรมเอ่อ Oriental Residence ครับนี่ครับ ให้ดูครับ ต้นไม้ใหญ่เยอะมากแล้วก็ตรงข้ามของสถานทูตก็จะเป็นนี่ครับสำนักงานหรูนะครับที่อยู่ในถนนวิทยุครับเป็นตึก All Season นี่ครับมีโรงแรมหรูโรงแรมคอนราดนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นโรงแรมพลาซ่าแอทธินีนี่ครับทุกคนเห็นไหมครับ ผมคิดว่าตรงนี้เป็นจุดที่เป็นใจเมืองใจกลางเมืองที่สวยงามอีกจุดหนึ่งเลยครับเพราะว่าพื้นที่สีเขียวตรงนี้มันจะเยอะมากเลย นี่ฮะ แอดมินมาที่นี่เมื่อไหร่รู้สึก มีความสุขแล้วก็ดีใจที่ยังมีต้นไม้ใหญ่แบบนี้หลงเหลือในเขตของกรุงเทพมหานครนะครับโชคดีมากๆนะครับที่ต้นไม้เหล่านี้มันยังเหลืออยู่ให้เราได้เห็นกันนะครับ แต่ปัญหานะครับที่นี่ก็ค่อนข้างจะจอแจด้วยการจราจรนะครับเพราะว่า ถนนวิทยุก็จะเป็นถนนนะครับใจกลางเมืองแล้วก็เป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจสำคัญนะครับนี่ครับออฟฟิศสำนักงานหรูๆส่วนมากก็จะตั้งอยู่แถวนี้ครับ เพราะว่าการเดินทางมาที่นี่ก็ค่อนข้างสะดวกสบายครับมีทั้ง รถไฟใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ครับที่สถานีลุมพินีแล้วก็รถไฟ เอ็ม บี ที เอส ครับวิ่งผ่านครับทำให้นะครับออฟฟิศต่างๆก็ส่วนมากก็จะอยู่กันแถวนี้เยอะพอสมควรเลยครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงจนถึงสถานทูตอเมริกาแล้วครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมฮะ ก็ต้นไม้ก็ยังเยอะเช่นเดิมครับแล้วก็ค่อนข้างจะหนาตากว่าต้นต้นถนนในซ้ำไปนะครับมันทำให้ผมมีความคำถามในใจตัวเองครับนี่ครับอย่าเพิ่งดราม่านะครับถามว่า ทำไมถนนเส้นนี้สามารถมีต้นไม้ใหญ่ได้แล้วทำไมถนนถนนอื่นทั่วไปไม่สามารถมีได้แบบนี้นะครับทุกคนทั้งทั้งที่กรุงเทพมหานครนะครับก็มีพื้นที่เยอะมากมายครับแล้วก็ถนนหนทางก็กว้างขวางครับนี่ครับต้นไม้เหล่านี้ทุกคนนะครับมันอาจจะเกะกะในช่วงที่มันยังไม่โตเต็มที่แต่พอมันสูงเลย อ่าเลยประมาณตึก สามสี่ ชั้นไปแล้วครับมันดูแลง่ายนะทุกคนเห็นไหมครับใบมันก็ร่วงบ้างครับแต่มันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเห็นไหมฮะ มันสวยงามด้วยซ้ำไปครับมันไม่ไม่ได้บดบัง ทัศนียภาพต่างๆของตัวอาคารตัวตึกเลยครับแต่มันจะเพิ่มความเขียวขจีแล้วก็ความร่มเย็นให้กับถนนนะครับคนที่ทำงานตรงนี้ก็ไม่ต้องใช้ รถยนต์สาธารณะในการเดินทางไปมาขึ้นตัวสถานีรถไฟฟ้าเลยครับเดินสามารถเดินได้เรื่อยเพราะว่าอากาศมันไม่ได้ร้อนมากฮะ ดูนะครับฟุตบาททางเดินก็ รากต้นไม้ใหญ่ๆเหล่านี้มันก็ไม่มันไม่ทำให้พื้นที่ตรงนี้เสียหายทุกคนเห็นไหมครับแล้วก็นี่ครับให้ดูครับต้นไม้เหล่านี้พอมันโตขึ้นนะครับสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็ง่ายต่อการดูแลแล้วก็รักษาเห็นไหมครับทุกคนนี่ฮะเนี่ยสูงสูงมากนะครับสูงเลยสะพานลอยตรงนี้ไปเลยครับ นี่ครับดูสิครับทุกคน แอดมินจะพาทุกคนมาดูมุมสูงตรงนี้นะครับสะพานลอยตรงนี้คือสะพานลอยที่อยู่ตรงข้ามกับสถานทูตอเมริกาครับทุกคนจะให้ดูความเขียวขจีของต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ครับนี่ครับโดยเฉพาะจามจุรีนะครับมันแผ่ร่มเงาทุกคนดูดิครับ <laughs> มันเหมือนกับเราอยู่ในกลางป่าที่ไม่ใช่เมืองกรุงเลยครับเห็นไหมฮะ พื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่สีเขียวจริงๆนะทุกคนเนี่ยฮะ ดูสิครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับทุกคน โอ้โหภาวนานะครับภาวนาว่าอย่าอย่าอย่ามี โครงการหรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงคืออย่าตัดต้นไม้เหล่านี้ทิ้งเลยครับเพราะว่ามันสวยงามแล้วก็มันก็ดูเป็นร่มเงาเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กรุงเทพมหานครได้ดีเลยครับ เห็นไหมฮะทุกคนนี่ครับ แอดมินชอบถนนเส้นนี้มากครับว่างๆก็จะมาเดินเรื่อยๆครับมาสูดบรรยากาศนะครับ ความเขียวขจีครับซึ่งมันหายากมากในของกรุงเทพมหานครทั่วไปนะครับเห็นไหมฮะ แอดมินเดินมาเรื่อยนะครับจนมาถึงแถวๆนะครับหัวมุมนะครับสวนลุมพินีแล้วครับก็พื้นที่สีเขียวก็ยังเยอะนะครับก็ยังมีเหมือนที่ต้นถนนเลยครับต้นซอยเลยครับนี่ฮะ ให้ดูครับ ถนนเส้นนี้ก็จะกินระยะทางประมาณเกือบๆสองกิโลครับจากนี่ครับจากแยกเพลินจิตครับยาวมาที่สวนลุมแล้วก็ไปทะลุยังถนนพระรามสี่ครับแถวแถวตรงหัวมุมระหว่างถนนวิทยุกับสวนลุมพินีครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาดูถนน แห่งพื้นที่สีเขียวถนนต้นไม้ครับน่าจะเป็นถนนหลักถนนเดียวครับที่มีต้นไม้เยอะแล้วก็ใหญ่ที่สุดของกรุงเทพมหานครครับนั่นก็คือถนนวิทยุครับนี่ฮะก็นี่ครับแอดมินอยากให้ถนนทุกที่นะครับมีต้นไม้เยอะๆแบบนี้ครับมันดูสวยงามแล้วก็มันให้ร่มเงาครับให้ประโยชน์กับคนที่เดินผ่านไปผ่านมาได้ดีเลยครับนี่ครับเห็นไหมครับทุกคนนี่ครับ ก็ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่แอดมินพูดไม่ถูกต้องหรือพูด ไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่สำหรับคลิปวันนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวันนี้ขอทุกคนมีความสุขแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ